สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ Nobody ประกายแสงนตีนะครับผมเราอยู่ใน ไอ ดี พิบัติ Nobody X กับดวลเรียลไทม์นะครับผมดวลเรียลไทม์ไฮไลท์ดวลเรียลไทม์อีกแล้วแต่วันนี้มาแปลกครับ เพราะว่านี่เลยเห็นปะหยอกหยอกหยอกอันนี้เจอคนโยนนะครับตานี้เจอคนโยนก็เลยเอาตัวแปลกๆมานี่นี่นี่อย่าให้ดูไอ้อันนี้แพ้ อันนี้ก็แพ้เอ้ยนี่ชนะนะครับ นี่ชนะ แล้วก็ชนะแล้วก็ชนะ แล้วก็ชนะแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันตัวอะไรครับเนี่ย ปู่ซิลเวอร์แฟงครับมายังไงมายังไงแถมชนะด้วย ตัวอะไรวะเนี่ยไปไปดูกันเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาครับมาดูกันดีกว่าทำไมปู่ซิลเวอร์แฟง ร่าง SSR มันถึงมาได้นะครับผมเฮ้ยผมว่าเปิดก่อนหรือเปล่าเปิดแล้วจบเลยหรือเปล่าเออเฮ้ยเอาว่ะมาดูดิทีมงานบอกต้องอัดให้ได้เลยอันเนี้ยต้องอัดให้ดูให้ได้นะเป็นไฮไลท์เดียวทำมาถึงครับเปิดด้วยแบนคอจักรพรรดิเด็กเหมือนเดิมนะครับผมแฟลชประกายแสงแน่นอนครับฝั่งตรงข้ามน่าจะแบนเพราะว่าเราอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยนะครับถ้าแฟลชประกายแสงเปิดก่อนมันจะเป็นเรื่องนะครับผมเอาล่ะเขาไม่แบนซอมบี้แมนนะแต่ว่าเลือกซอมบี้แมนเป็นตัวสุดท้ายแน่นอน มาดูกันครับ phase แรกมาเป็นราชาทะเลลึก Goketsu แล้วก็ยุงนะครับผมยุง ยู อาร์ นะครับฝั่งตรงข้ามเลือกมาเป็นคอสองคอนะโบลอยกับเกเรกันชุบแล้วก็ราชาทะเลลึกกับตัว damage หนึ่งนะตัวนั่นเอง นะครับมาดูของเราเขาแบนยุงนะครับผมของเราแบนราชาทะเลลึกไปเลยครับแล้วกลายเป็นของเขาต้องแบกภาระสองคอนะครับผมต้องจัดสรรดีๆแล้วล่ะของเราก็มาเลือกสองคอเหมือนกันแล้วเฮ้ย ปู่มาว่ะ <laughs> เอาปู่ซิลเวอร์แฟงมาว่ะเอาว่ะเออเอาดิเอาดิเอาดิแล้วฝั่งตรงข้ามเรียกว่าเป็นเกรวิน Goketsu และเจสนอตนะครับผมเออน่าจะแบนเกรวินนะเออเพราะว่าเกรวินทำ stun ได้นะครับผมเฮ้ยแต่เราโดนแบนยุงไปนะเราไม่เลือกที่จะแบน Goketsu เหรอครับ เออทีมงานไม่ได้แบน Goketsu นะครับแบนเป็นเกรวินเพราะว่าเกรวินมีผลต่อเกมมากกว่านะเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจนะครับอันนี้น่าสนใจ ทำไมทีมงานถึงปล่อย Goketsu เพราะว่าสองตัวสุดท้ายน่าจะเป็นฟูบุกิกับซอมบี้แมนอยู่แล้วนะครับผมเพื่อได้เปิดก่อนแล้วก็ลบโล่จากฟูบุกินั่นเองนะครับคอที่เราได้ใช้ก็คือคอเกลิกันชุบแล้วเรามีสอง สองตัวที่เป็นต่อสู้อยู่แล้วก็คือ Goketsu กับราชาลึกส่วนปู่ซิลแฟงนี่ ของแถมครับสำหรับคลิปนี้มีตัวแปลกๆนะผมว่ามาครับซอมบี้แมนกับฟูบุกิเหมือนกันครับ จัดทีมมาเป็นคอเกลิวปะทะกับคอโบลอสนะฝั่งตรงข้ามน่าจะใช้คอโบลอสนะครับเป็นคอโบลอสกับที่มีจีนอสแล้วก็ Goketsu ด้วย เอาเรื่องจัดๆฮะมาดูกันฮะจะเป็นยังไงครับเฮ้ยคอโบลอสกับโลก Goketsu น่าจะโหดเบาเรื่องอยู่นะไปครับขวานสะบั้นไปก่อนตรงนี้ครับปึ๊บไประเบิดเพี้ยยังไม่แตกครับจิโกโยจีไปครับตรงนี้พายุข้างนรกเพลิงบวกเราไปตรงนี้ระเบิดเพี้ย ก็ยังไม่แตกนะโดนีกาซานายครับ กาลซิแพ็กโตปึ้มไป แล้วเกลิกชุบไปหวัดแล้วติดโลก Goketsu ทุกตัวแล้วระเบิดเพี้ยครับแล้วลูกฝั่งตรงข้ามไม่มีลูกไฟใช้โอ้โหอย่างนี้นี่เองนี่ฮะปู่ซิลแฟงมากันฮะเอาโล่มากันครับนี่ฮะโอ้โหระเบิดเพี้ยโอ้นี่พลิกก็ชนะแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ต้องไปต้องตัวแปลกๆก็ได้ มีแค่ตัวแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเออมีแค่ซอมบี้แมนฟูบุกิราชาลึกก็พอแล้วตัวอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรก็ได้ขอให้มีคออุ้ยซุยริวคำซุยคิงว่ะเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยระเบิดเพี้ยเฮ้ยติดกระดูกหาสีทองด้วยนะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะตานี้เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะจิโกโยจิครับเฮ้ยเข้าสู่ turn ที่สองอยู่ เจอซุยริวคำซุยคิงไปดิระเบิดเพี้ยแล้วเหลือจีนอสตัวเดียวแล้วโดนกาแล็กซี่อิมแพคโตไปเปี้ยงไปจังหวะนี้ยังยืนได้อยู่แล้วซอมบี้แมนลุกขึ้นมาโดนระเบิดแต่ไม่หวั่นอยู่แล้วครับปาครับสะบั้นแคนมาตรงนี้ขวาระเบิดยัดหน้ามาแล้วจีนอสไปหวั่นแล้วเรียบร้อยปู่ซิลแฟงบอกขอทุบหลังขอทุบหลังนี้เอ้ย ชนะไปแบบนี้โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันอะไรเฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าสนสำหรับคนที่เป็นเซิร์ฟใหม่ๆ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าสนว่ะการต่อสู้สุดมัน เฮ้ยไหนขอดูหน่อยสิถ้าเกิดเขามีแค่คอจักรพรรดิเด็กแล้วตัวยังเป็นพวกโซนอีกอะไรอยู่แบบเนี้ยเขาเล่นกันยังไง เอออันนี้น่าสนใจว่าตัวละครมีน้อยมากครับ ตัวละครมีน้อยจัดจัด อ๋อนี่ไม่มีแบบแผนพีเขาว่าแต้มยังไม่ หนึ่งพันเก้าเนาะ เออดูเขาเลือกตัวกันมา เฮ้ยดูอย่างนี้ก็บันเทิงดีเหมือนกันเฮ้ยอันนี้ตลกอันนี้ตลกอันนี้อันนี้ชอบเลยเออเขาเล่นคอจักรพรรดิเด็กแล้วเป็นยังไงอ่ะใครเปิดก่อนชนะหรือเปล่าครับฝังสี่เงาพาเข้าป่าครับใส่ด้วงด้วยด้วงสะท้อนมาเนี่ยกาโลสวนคืนวูยุไคเฮียเตะเฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์นะเนี่ยวูยุไคเฮียเตะมาครับระเบิดไหมกาโลสวนครับเพราะเป็นฮีโร่ไปครับนี่ฮะโอ้โห stun ป่ะ stun ด้วยอาวุธสามดาวด้วยนะฝังสี่เงาพาเข้าป่าครับไม่พาเข้าป่าไม่มีอาวุธ เออชิบะบอมไปเฮ้ยขอมีแค่คอจักรพรรดิเด็กพอขอแค่มีจะคอจักรพรรดิเด็กพอโอ้โหแต่มันน่าจะนานป่ะวะ มันน่าจะนานป่ะวะละเอาด้วงอ่ะด้วงว่ะอ้าวจักรพรรดิเด็กสวนคืนกลับไปเฮ้ยตานี้น่าจะมัน ตานี้น่าจะมัน เฮ้ย เอาเรื่องซู โร่เออ ยังไงยังไง มาครับซอมบี้แมนตีธรรมดาติดกระดูกหักสีแดงครับแล้วแทงท็อปมาสุรัตหัวไปที่กาโลกาโลสวนขึ้นกลับไปเพราะเป็นฮีโร่ครับวอชูโมราชูโมราโต เออระบำข้างพังพินาศครับเออยังจำชื่อได้อยู่ยังจำชื่อได้อยู่เฮ้ยแต่เข้าใจแล้วล่ะทำไมถึงคอแบนคอจักรพรรดิเด็กแม่งนานเหลือเกินเออคงไม่มีใครอยากจะเจอคอจักรพรรดิเด็กนะฮะในสภาพแบบนี้ กาโลสวนครับ เฮ้ยมันนานไปปะเนี่ย โอ้โหโดนแม็กสายฟ้าลิเนีย stun สองครับเป็นเชดเดนหรือเปล่าครับตรงนี้ โอ้โห กดคูณได้ไหมกดคูณดีกว่าไหมน่าจะนานคอจักรพรรดิเด็กเนี่ยจะจัดแล้วฝั่งตรงข้ามมีฟินิกแมนด้วยไง เออกดคูณดีกว่าอ่ะลองคูณ หนึ่งจุดห้า ดูครับจังหวะนี้ชิบะบอมไปอุ้ยเนี่ยคอจักรพรรดิเด็กมันมาแบบ มันลดโล่แบบมันไม่ค่อยลดโล่กันอะดูดิ ไม่น่าละถึงเป็นการต่อสู้สุดมัน <laughs> การต่อสู้สุดมันมันเป็นอย่างนี้นี่เองฝังสิ่งเงาพาเข้าป่าแล้วฟูยุไคเฮียเตะมาครับอือหือนี่สำหรับเซิร์ฟใหม่ๆมาครับซูกาโลสวนแล้วแม็กสายฟ้าเรื่อยๆครับแม็กสายฟ้าบอก stun ทั้งวันก็ยังได้ฝังสีเงาพาเข้าป่าแล้วพร้อมกับชิบะบอม ไปครับกาโลไม่ได้แชร์ตีครับจังหวะนี้ครับมาชูโมระระบำข้างพังพินาศครับ กับเบื้องแตกครับแล้วชิบะบอมมาอีกแล้วตรงนี้ แล้วนี่ฮะโอ้โหโจโจซีฮะ โจซีฮะเตะธรรมดาครับมาครับซอมบี้แมนตีธรรมดาตีกันไปตีกันมาไม่ลุกไฟใช้ <laughs> ไม่มีลูกไฟใช้ของแท้เลือดยังไม่ลดกันเลยอ่ะ เลือดยังไม่ลดกันเลยอ่ะกดคูณสองเลยไหมกดคูณสองมาที่เผื่อเร็วขึ้นโอ้โหมันไม่ลดกันเลยว่ะ มันไม่ลดกันเลยว่ะฟูยุไคเฮียเตะครับโดนสวนแล้วนี่ฮะ stun การโลเรื่อยๆภาพเดิมๆครับมันจะไปจบที่ตรงไหนมันจะไปจบที่ตรงไหนตรงนี้โอ้โหนี่สุดมันเป็นไงล่ะ อย่างนี้อยากจะแบนจักรพรรดิเด็กอยู่ไหมฮะเล่นทั้งวันยังไม่จบอะฮะอย่างนี้นี่กดคูณสองแล้วเนี่ย โอ้โหเป็นชาตินะอย่างนี้โอ้ทำไมคอสมิไอ้ทำไมคอจักรพรรดิเด็กถึงโดนแบนนะครับเพราะประกาศราชนี นะครับผม แบนได้แบนไปเหอะนะฮะแต่ว่านี้ต้องเข้าใจเขาด้วยนะแต้มยังไม่ถึงพันเก้านะครับยังไม่มีแบนยังไม่มีเฟดแบนนะครับต้องรับแรงกระแทกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้แล้วเมื่อไหร่จะจบครับเนี่ย turn ที่ห้าเข้าไปแล้วครับมาดูกันว่าสิบ turn หรือเปล่าสำหรับตานี้ เอออยู่ดีๆก็เจอของแปลกครับ เออ ให้ผมว่ามีตัวแปลกๆเออตัวแปลกๆก็สู้กันนะ เออมาดูกันเออเออเออไม่เคยคิดจะเปิดดูใช่ปะล่ะเออลองเปิดดูสักครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจฮะนานเกินฮะ <laughs> มาสวิไอ้การโลสวนกันมาแล้วโดน stun ไปอีกแล้วครับผมว่ายาวยันสิบ turn ว่ะ แล้วฝั่งสีแดงชนะเพราะว่าเป็นฝั่งสีแดงไง เพราะเป็นฝั่งสีแดงไง ก็เลยชนะหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องดูต่อไปเรื่อยๆต้องดูต่อไปเรื่อยๆระบำข้างบังพินาศ อ้าวลาซอมบี้แมนตีตีไปที่กาโร่อย่างเดียวอะ <laughs> ฝั่งเอ้ยเลื่อนรถอยู่นะอ้าวรถแทงทอมัสวิรัตไปหวันอย่างนี้ครับ ฝังสีเงาใส่ด้วงแล้วฟูยุไคเฮียเตะเอาละ turn ที่เจ็ดแบบนี้ครับแล้วโลโลกาโลจะบางได้หรือยัง โลกาโลจะบางได้หรือยังโอ้โหไม่บางเลยทำให้รู้ว่าตัวใหม่ๆมาถ้าไม่ใช่ตัว ยู อาร์ นี่ตีโล่ไม่เข้านะครับแต่ท้องท้องแทงทอมัสมังสวิรัตไปหวานแล้วด้วยนะ จังหวะนี้เฮ้ย ยังไงล่ะครับเนี่ยอุ้ยแล้วกาโลไปหวานจนได้ครับโดนระเบิดฟูบุกิไอ้ไม่ใช่โดนระเบิดทัสึมากิครับ โอ้โหสนามแรงบิดฮะ โอ้โหนี่ฮะฟูยุไคเฮียเตะครับ เอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาล่ะถึง turn ครับ ถึง turn ที่ จะได้จะได้เฉิดฉายครับหรือเปล่าครับตรงนี้ เฮ้ยนี่ขนาดกดคูณสองเนี่ย โอ้โหยังไม่จบง่ายๆครับยังไม่จบง่ายๆซอมบี้แมนลงไปนอนนี่ซอมบี้แมนลงไปนอนเพราะว่าทัตสึมากินี่ทำผลไว้ครับ สร้างสนามพลังสนามพลังเอาไว้ครับตรงนี้ stun ดวงไว้เลยครับไปครับ turn ที่เก้านี้ครับ แล้วก็จบไปทั้งอย่างนี้เลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดู turn ที่สิบกันครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาก็ล้มครับไอ้ฟีนิกแมนลุกขึ้นมาก็ล้มครับ เจอไอ้สนามพลังที่ ทัตสึมากิทำเอาไว้ครับตรงนี้ turn ที่สิบเข้าไปแล้วครับใครเลือดใครเหลือเยอะกว่าชนะสินะ ใช่ไหม เออโอ้โหจักรพรรดิข้อจักรพรรดิเด็กนี่มันเอาเรื่องว่ะอ้าวแล้วเรียบร้อยครับเลย <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ